มาดูเสี่ยบอมว่าถึงไหนแล้ว โอ้ ได้เลย ยอดเลย โอ้ เนียนกริบเลย โอ้ นี่แหละ สวยงามมาก อันนี้เป็นบ่อลูกที่เท่าไหร่ไม่รู้เลย จำไม่ได้ น่าจะลูกที่ 5 บ่ ลึกประมาณ 2 เมตร 50 ครับ ลึกกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าล้วงไม่ถึง โอ้ แดดนี่เปรี้ยงเลย ยอดเลย เสี่ยบอมเนี่ย นี่ วันหนึ่งนี่ไม่เสร็จแล้วครับ โอ้ ถ้าวันนี้ฝนนี่อย่างยับเลยแหละ ก็ขออย่าฝนเลย ถ้าฝนนี่ดินนี่เละเทะเลย เพราะว่าจ้วงไป 2 เมตร 50 นี่น้ำออกแล้ว แล้วดินมันเละด้วย วันนี้นี่น่าจะได้ครึ่งหนึ่ง พรุ่งนี้อีกครึ่งหนึ่ง ยอดเลย ปั่นก่อน ปั่นก่อน ดินเข้าเยอะครับ ดินทราย นี่ดินทรายอย่างลึกเลย ดูเหลี่ยมเลย เสี่ยบอมนี่ ยอดเลย เช้าเนี่ยเสี่ยบอมล้วงตรงกลางก่อนเลย ล้วงโยนดูก่อนเลยครึ่งหนึ่ง แล้วก็เหลือฝั่งนี้ น่าจะยืดจ้วงเอาเลยทีเดียวเลย เรื่องขุดสระนี่ไว้ใจเสี่ยบอมเลยครับ นี่ งานนี่เนียนกริบ ยกขึ้นเลย นี่ ถือว่าฝีมือนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ป๋ายันก็ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีฝีมือแล้วแหละ เพราะว่าไม่ค่อยได้ขับ <laughs> ขุดสระนี่มีแต่ปล่อยให้แต่เสี่ยบอมคนเดียว ให้เสี่ยบอมชำนาญไป ป๋ายันนี่น่าจะไม่ได้ไม่ขนาดนี้ครับ ใจเย็นไม่พอ นี่วันนี้นี่ทำท่าเหมือนจะตกนะ ขออย่างเดียวอย่าตกเลย ให้เสร็จสระลูกนี้ก่อน สระลูกนี้ก็ ความกว้างก็ประมาณ 15 เมตร คูณ 8 คูณ 8 8 หรือ 9 นั่นแหละ น้ำออกดีจริงๆ เลย นี่ขนาดอยู่บนโคกนะ ว่าดินตรงนี้นี่มันชุ่มชื้นครับ ปลูกอะไรก็ขึ้น ดินเยอะนะเนี่ย ดินนี่นุ่มมากเลย ขุดง่ายครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ คอยดูตอนบ่ายว่ามันจะได้ประมาณไหน ครึ่งวัน